สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้เราจะมาจ้อมจ้อมแอบแอบมองมองๆนะคะ อ่าว่าที่น้องเขยเราไปเอาควายมาค่ะทุกคน <laughs> ไปค่ะไปค่ะไปแอบกันจ้าเอาวัวจ้า เห็นบ่อยาน้ำต้นงัวต้อยต้อยพี่น้อง คนไล่ตูดก็จะเป็นสาวนนท์ดังสิ่งนะคะ ทุกคน ไปแล้วค่ะ ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ของสาวนนท์และก็บ่าวนนท์นะคะ คือต้องเอาควายออกวัวออกตอนเช้านะคะ แล้วก็ตอนเย็นเนาะ ก็เอาเข้านะคะ ตอนเที่ยงก็ ไปเอาวัวกินน้ำนะคะนู่นเขาไปกันแล้ว เห็นบ่ทุกคน ไปแล้วจ้า เขาไปกันแล้วนะคะ ไหนจะซูมซูมเห็นไหม นู่น ไล่เข้าคอกนะคะ เนื่องจากว่า พ่อกับแม่นะคะ ทุกคนไปขนวัวขนควายนะคะ นุ่นก็จะรับหน้าที่นุ่นกับนนนะคะ ก็จะรับหน้าที่เอ่อ เอาวัวเข้าคอกนะคะ ทุกคน เช้าเอาออก เที่ยงเอากินน้ำเย็นเอาเข้านะคะ แล้วก็นน นนก็จะเป็นคนหุงข้าวทำกับข้าวนะคะ ตอนหุงข้าวไว้แล้วน้องก็จะพากันไปไล่วัวไล่ควายเข้าคอกค่ะ ตอนงัวตอนควายเขากอกนะพี่น้องเอ้ย ซูมมันอาจจะภาพแตกหน่อยนะทุกคนคือเนื่องจากว่าโบก็ เอ่ออยู่ในร้านนะคะ อยู่ในร้านแล้วก็เห็นน้องนะคะ โน่นเท่าแก่ใหญ่เราไปแล้วนะคะ ส่วนเท่าแก่นี้ก็จะขี่รถตามเท่าแก่ใหญ่เรานะคะ วันที่เนี่ยเสียเนกนะคะ ทุกคน วันที่เอ่อ ไปแล้วค่ะ เด็กจูงควายแล้วนะคะ ในร้าน เมื่อกี้เป็นวัวนะคะ ตอนนี้เป็นควายแล้วจ้า แต่คนไล่ยังไม่เห็นมานะคะ คนไล่น่าจะอยู่บ้านเจนันนะคะ ทุกคน วันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ดก็เพชรบุรีจะเข้านะคะ พ่อกับแม่ก็ต้อง เอ่อรีบไปขนวัวที่เราซื้อไว้นะคะ ที่เราซื้อไว้ ไว้มาเอาไว้ให้พ่อค้าวัวควายที่เขามาซื้อต่างจังหวัดนะคะ ก็ เดี๋ยวเขามาซื้อหนึ่งพ่วงนะคะ ทุกคนคือเขาสั่งวัวไว้ประมาณหนึ่งพ่วงนะคะ ก็ประมาณพ่วงหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบตัวได้นะคะ ถ้าเดาไม่ผิดนะ ก็ราวๆนั้นเลยค่ะ บางบางพ่วงก็สี่สิบนะคะ บางพ่วงก็สี่สิบห้านะคะ แล้วแต่เจ้าของวัวแล้วแต่ขนาดของวัวนะคะ ทุกคนนี่ก็คือ เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ กิจวัตรประจำวันของนุ่นนนนะคะ โบไม่ได้เข้าไปถ่ายใกล้ๆ เนื่องจากว่าโบปิดร้านนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่ ปิดร้านค่ะ เห็นน้องนะคะ เดินผ่านก็เลยเออจับโทรศัพท์มาถ่ายนะคะ เพราะว่าวันนี้โบก็ไม่ได้อยู่บ้านทั้งวันนะคะ ก็เลยเออถ่ายน้องนิดๆหน่อยๆนะคะ เนื่องจากว่ามีดามงดราม่านะคะทุกคนค่ะ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ช่วยกันทำมาหากินค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าฝน เข้าหน้าฝน แล้วนะคะ คือหน้าฝนแล้วนะคะ ก็คือ ถ้าฝนมาอีกก็ต้องไปหว่านข้าวนะคะ หว่านข้าวหว่านปุ๋ย หว่านข้าวไถนานะคะ ไถนาเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของเสี่ยนกเนาะ หว่านข้าวเนี่ยก็จะช่วยๆกันนะคะ เนื่องจากว่านาเราค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ น่าจะเสร็จแล้วนะคะ เห็นเอาวัวเข้าคอก เอาวัวเข้าคอกเสร็จยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคนก็ยังจะ เอ่อ มาให้หัวอาหารวัวนะคะ แล้วก็ให้ฟางวัว แล้วก็ ให้น้ำวัวนะคะ ซึ่งน้ำเราก็ต้องล้างล้างถังมันก่อนเนาะทุกคน ล้างล้างห้างน้ำนะพี่น้อง ล้างถังน้ำมันให้มันสะอาด แล้วเขาก็เปิดน้ำใหม่ลงมานะคะ แล้วก็ให้หัวอาหารกากข้าวโพดนะคะ แล้วก็ ฟางนะคะ ให้วัวกินตอนเย็นนะคะ เนื่องจากว่าเราไปผูกมัน มันอาจจะได้กินหญ้าหรือไม่ได้กินหญ้า บางทีหญ้ามันก็มีเล็มมั่งไม่เล็มมั่ง เราก็ต้องให้อาหารเสริมมันเพื่อที่จะ มันมันจะได้อิ่มนะนะพี่น้องมันสิได้อิ่มขนาดเฮายังกินเช้าเที่ยงแลงเนาะงัวก็ต้องกินเช้าเที่ยงเย็นเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมันขี่รถหาหยังวะ มันเบิงเบิงเบิงขี่รถสองรอบนะหายัง ขี่รถหายัง ฮะ หัวอาหารให้วัวไม่ใช่อยู่บนหลังรถเองบอก เออ ดูนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่ ยกล้อยกล้อยกล้อเร็วเร็ว <laughs> เออ พากันขี่รถเล่นนะพี่น้องเอ้ยกันขี่รถเล่นไม่เอายังมาแรงมา <laughs> ส่วนโบกายเสียได้ปิดร้านนะคะ ทุกคนค่ะ ปิดร้านนะคะ น้องก็ หุงข้าวนะคะ ตกตอนเย็นมาทำกับข้าว แต่ถ้าแม่อยู่ข้างนอก แม่จะเป็นคนซื้อมาเนาะเนื่องจากว่า <sighs> แกก็เหนื่อยพอสมควรนะคะตื่นเช้ามากกับไปคนงัวแต่เช้าเอางัวออกเอาควายออกนะคะ พี่น้องค่ะ กะชีวิตนายฮ้อยนะคะกะ คุณอาจจะเห็นเขาได้เงินได้กำไรเยอะ แต่คุณดูตอนที่เขาทำงานและกว่าเขาจะได้วัวหนึ่งตัวนะคะ บางทีวัวหนึ่งตัวก็ได้กำไรสามร้อยห้าร้อยก็มี ได้กำไรเอ่อหนึ่งพันก็มีนะคะ ก็คือวัวหนึ่งตัว ไม่ได้แต่ไม่ได้การันตีว่าจะได้กำไรทุกตัวนะคะ กว่าจะมีทุกวันนี้กว่าจะสร้างมาทุกวันนี้ ขาดทุนมีนะคะขาดขาดทุนมีค่ะ กำไรได้น้อยได้น้อยได้มากเป็นบางครั้งบางโอกาสนะคะวัวตลาดราคาขึ้นหรือราคาตก แต่ถ้าเป็นวัวเนื้อมันก็จะได้เงินหน่อยนะคะซึ่งซึ่งเราชั่งน้ำหนักวัวขายนะคะ ค่อยเอาไปทำเนื้อทำเนื้อในกรณีนี้ของเสียเนกนะคะก็คือเขามีเขียงเนื้ออยู่แล้วนะคะมีมีร้านขายเนื้ออยู่แล้วนะคะซึ่งเราไม่ได้ตีเองนะคะเราไปให้ เอ่อเขาเรียกอะไร ไปให้ลงลงค่านะคะค่าเองถูกต้องตามกฎหมายนะคะทุกอย่างนะคะ คือกฎหมายนี้ออกมาน่าจะปีที่แล้วหรือปีก่อนหรือสองปีหรือสามปีที่แล้วนี่โบก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าโบก็ไม่ได้ตีเนาะ ต้องทำใบใบ ออกมันต้องมีใบใบมาจากโรงฆ่าสัตว์นะคะว่าวัวนี้หนึ่งวัวหมันเป็นวัวตัวผู้สองไม่ท้องนะอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนคือ มันทำถูกต้องตามกฎหมายนะคะเรา ทางครอบครัวเราไม่ได้ตีเองนะคะไม่ได้ฆ่าเองนะคะคือ เราซื้อมาแล้วก็ขาย ส่วนแม่หมันเหมือนของเสนีเขามีพ่อค้าเขามีเอ่อ เขามีเท่าแก่มีนายหน้าอีกคนนึงนะคะก็คือแกซื้อมาแม่หมันนะคะแกก็จะ มีคนมารับซื้อเนื้อนะคะซึ่งเราเนื้อนั้นเราต้องไปชั่งกิโลนะคะทุกคน ก็ ก็บอกกับคนที่ไม่รู้นะคะคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากใครมากมายค่ะมีไม่มีสาระอะไรนะคะก็ให้ดูน้องชีวิตปกติของพวกเรานะคะ ว่ามีหยังหลายค่ะพี่น้องตื่นเช้ามากก็มีแค่นั้นแหละค่ะ ถ่ายคลิปนี้นะคะกสิบสันมอยาวนะคะพอดีเป๊ะนะคะทุกคนทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดไลค์ กดแชร์นั่นนะคะกดแชร์ อย่าลืมไปเข้าไปกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสาวโบสายลุยนะคะ กะขอบคุณทุกคนนะคะที่เขามาเบิงมาแย่งอีหลาคนงามผู้นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บาย